เล่นอะไรกันน่ะ
อันไหนหมูคะ อันไหนเป็ดคะ เป็ดอันไหนคะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร
เจ้า
อันนี้อะไร
เจ้า
เจ้าที่ไหนล่ะเป็ด เป็ดกระต่าย
ไก่
อันไหนแมว
แมว
อันนี้อะไร
ไอวามันดีกว่าไอวา
ไอวามาหม่ามีถามมั่งไอวานั่งลงค่ะ โอเค ม้า หมา แพะ ไก่ วัว วัวกระทิง
เสียงวิธี
ห่าน ไอวาอันไหนเดี๋ยวสิ อันไหนหมาคะ
มา
โอเค
เล่นอะไรกันน่ะ
อันไหนหมูคะ อันไหนเป็ดคะ เป็ดอันไหนคะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร
เจ้า
อันนี้อะไร
เจ้า
เจ้าที่ไหนล่ะเป็ด เป็ดกระต่าย
ไก่
อันไหนแมว
แมว
อันนี้อะไร
โน
กวาง อันไหนม้า มั่วเลยชี้สองอัน
ไอวาด้วยสิ
ไอวาเขาเล่นเก่งนะ
หนา
ไอวาดูนะ อัญญาดูนะ
สวยจัง
ช้างสิงโต จิงโจ้หมีโคอาล่า เสือ ลิง นี่ตัวอะไร
ตัวกินมดป่ะ
โหตัวกินมด แรด
หรือตัวนิ่ม
หมาจิ้งจอก เบเกอร์คืออะไรตัวอะไร เบเกอร์
badger
แปลว่าอะไร
ตัว badger
badger อ่ะ อันไหนสิงโต เก่งมาก อันไหนจิงโจ้ ชี้สองอันเลยถูกสักอันแล้ววะ อ่ะเดี๋ยวสิ อันไหนลิง ลิง อันเดียวสิ
เล่นกับเขาหน่อยสิไอวา
อันไหนแรด rhino
ไอวา ไอวาเล่นกับเขา
เมื่อกี้ไอวาเขาตอบถูกทุกอันเลย เอาอะไร คะ
เกิดอะไรขึ้น
ฮิปโป
พิธีอยู่ไหนอะ
Giraffe
มันไม่ทำมามี น้องเพียก surf ด้วยอะมันมีน้องเพียก surf
Lemur Seal
มันมีน้องเพียกเกิด surf
Polar bear
อะไรนะลูก
Gorilla
เวลาเราน้องเพียกไปทะเล
อ๋อไปที่อ๋ออยาก surf อยาก surfing เหรอ
น้องเพียก surf เหมือนพ่อบ้าง
โอเค next time โอเค
ตอน น้องพี่คิดว่าตอนเราพี่เป็นเด็กเราพี่ทำได้เก่งกว่านี้อ่ะ
ตอนนี้ก็เก่ง ยิ่งโตเรายิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆลูกความสามารถเรายิ่งมากขึ้นเรื่อยๆดูน้องดิ เห็นไหมน้องเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
โอ้อย่าตีสิเจ็บ
เห็นไหมครับ หรือสอนน้องสิ
น้องพี่ต้องน้องพี่อยากเสริมเหมือนพ่อบ้างอ่ะ
ได้เดี๋ยว next time okay
โอ้
โอเค
next time when we go to the sea
ตอนมามีพ่อ
เป็นไงจบยังเนี่ยที่เธอ
พ่อครับ
ครับโลก
เราอยากไปทะเลพ่อ paddle the surf แล้วพี่นั่งไปกับพ่อ ดีไหมอ่ะ
มันจะไม่ดีมั้งเพราะว่ามัน
เซิร์ฟมันนั่งได้คนเดียวลูก
นั่งได้คนเดียวลูก
เพราะว่าอะไร
เพราะมันเป็นอันเล็กอ่ะเขาไว้สำหรับเล่นทีละคน
เราไปพายแคนูนแล้วกัน
พายขนมคืออะไร
เรือแคนูนไง
เรือขนมคืออะไร
เรือแคนูนก็เหมือน surf อย่างเงี้ยแหละลูกเหมือน surfboard แต่ว่าเราก็นั่งอยู่ข้างบน แล้วก็พายไปเรื่อยๆมันเป็นเรือ โอเคไหม
มันเป็นเรือใหญ่เหรอ
ใช่ใช่ อ่ะ ไอวามาดีกว่าไอวา
ไอวามาหม่ามีถามมั่งไอวานั่งลงค่ะ โอเค ม้า หมา แพะ ไก่ วัว วัวกระทิง
เสียงวิธี
ห่าน ไอวาอันไหนเดี๋ยวสิ อันไหนหมาคะ
มา
โอเค อันไหนไก่คะ
แล้ว
ไก่
เออ
อันไหนวัวคะ วัว
พ่อของ
ข้าว
อันไหนหมูคะ
หืม
หมูเก่งค่ะ
พ่อเขา
อันนี้อะไรห่านค่ะ
ทำไม surf มันอันเล็กอะ ทำไม surfing มันอันเล็ก แต่จริงๆจริงๆ surf มันอันใหญ่นะ
ใช่เสียงมันอันใหญ่
น้องเพียงนั่งไปด้วยได้ไหม
ได้พ่อบอกแล้วไงคราวหน้าโอเค
พ่อ paddle เราพี่นั่งไปด้วย
ได้ครับ
ไออัญญาไปเอากล่องมานี่ลูก
ไปดู วิธีกัน ไงลูก วิธีทำอะไรเนี่ยไม่ได้
คืออะไรไลฟ์เหรอ
เปล่า แค่รู้สึกว่า ไม่ได้ถ่ายวิธีมานานแล้ววิธีทำอะไรอยู่คะ
วิธีดู วิธีดู
วิธี ทำอะไรอยู่หรอ
ดูเราไปเที่ยว
เราไปเที่ยวที่ไหน
ที่ทะเล
อืม
Hey, that's my little bit, that's my vitamin, that's my vitamin. ดูสิน้ำเมือง